สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รฐาค่ะ Channel นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเอ่ย อ่า ตอนนี้ก็กำลังยังอยู่ที่สนามบินนะคะ อันนี้ก็กำลังซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วนะคะ ได้ตั๋วแล้ว ได้ตั๋วแล้วนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปที่กรุงเทพนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นเครื่องนะคะ ที่สนามบิน กระบี่นะคะ โอ้คนก็ อ่า มีไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นสนามบินก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ที่ของ เอ่อ กระบี่นะคะ ตอนนี้ก็มาเช็คอินนะคะ แล้วนะคะ เอ่อ เราจะไปอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ไปธุระนะคะ แล้วก็ไปเรื่องงานด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันนี้ก็จะไปเป็นเด็กกรุงแล้วนะคะ จากเด็กบ้านนอกก็จะเข้ากรุงนะคะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะคะ บริเวณสนามบินนะคะ
Your attention please.
ก็คิดถึงนะคะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าติดงานนะคะ ติดงานอบรมด้วยนะคะ แล้วก็ ติด อ่า ไปสอนเด็กๆด้วยนะคะ ก็มีไปอบรมเด็กนะคะ บรรยายอะไรเงี้ยนะคะ เป็นวิทยากรนะคะ ก็ไปบรรยายนะคะ ก็คิดถึงนะคะ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้รฐาก็อยู่ที่สนามบินนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ทำช่องปังๆเลยนะคะ อันนี้ก็น่า น่าจะบิน เอ่อ เวลา เก้าโมงนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปแค่แค่นี้ก่อนนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ